สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีจากการเล่นเกม Dragon City Mobile นะครับก็คือเป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับก็เราจะเล่นเกม Dragon City Mobile ยังไงให้ได้เงินนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่นะครับก็คือเคยเล่นแอป Dragon City อยู่นะครับผมนะก็ผมมีวิธีนะในการที่เราจะเล่นแอปนี้ยังไงให้ได้เงินนะถอนเข้าสู่บัญชีของ paypal นะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องลงทุนนะครับแต่สามารถที่จะทำเงินได้จริงนะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการหาตังค์กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของแอปหาเงินฟรีนะเป็นแอปใหม่ล่าสุดที่เป็นแอปในการเล่นเกมไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องลงทุนแถมเล่นวันเดียวก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครนะที่สนใจนะเดี๋ยวเราไปดูนะที่ส่งคอมเมนต์ที่คนที่เคยเล่นแล้วเขาบอกอะไรบ้างเนาะจะมีคอมเมนต์ที่ดังที่ได้ ดาว1ดาวแล้วก็เต็มดาวแล้วก็ได้ดาว1ดาวด้วยเนาะ เหมือนคนนี้นะที่เขาให้ดาว5ดาวเขาบอกว่านะแอปนี้ทำเงินได้จริงเนาะถอนเข้า paypal ปัจจุบันเขาปรับยอดนะอยู่ที่ 2,000 คะแนนแล้วนั่นเองเนาะก็เขาว่าถอนเงินได้จริงนะเหมือนคนนี้เขาบอกว่าเกมทุกเกมที่เล่นมาไม่เคยจะได้จริงก็ลองเล่นดูถ้าเกมนี้เล่นแล้วไม่ได้ก็จะบอกให้คนอื่นไม่ต้องเล่นอีกนะครับอันนี้ก็บอกว่าแย่มากถอนเงินไม่ได้นะรอการตรวจสอบสแกนใบหน้าหลายเดือนแล้วสแกนไม่ผ่านนั่นเองเนาะโอเคนะถ้าใครนะอยากรู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรเดี๋ยวเราไปติดตั้งไปสมัครสมาชิกไปทำรายได้ว่าต้องทำเงินยังไงกับแอปนี้แล้วก็ถอนเงินยังไงกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็สำหรับแอปนี้นะมีชื่อว่า Cashyy Cashyy หรือเปล่าผมอ่านไม่แน่ใจนะว่าอ่านยังไงเนาะ Cashyy หรือเปล่าตรงนี้นะครับก็ Win Gift Card for Playing Game นะก็คือ ได้รับรายได้หรือได้รับของขวัญนะก็จากการที่เราเล่นเกมนั่นเองนะซึ่งแอปนี้นะตอนนี้มีคนโหลดไปแล้วอยู่ที่1ล้านครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็เกี่ยวกับแอปนี้นะแอปนี้ก่อตั้งเมื่อวันที่25 มกราคม 2564 ปีนี้เองทุกคนนะโอ้โหคนโหลดเยอะมากเนาะเร็วมากด้วยเพราะว่า1ล้านครั้งเลยนะครับอัปเดตล่าสุดก็วันที่11มิถุนายนที่ผ่านมานะครับโอเคนะก็แอปนี้นะมันเป็นแอปเดียวกับแอปอื่นนะที่ผมเคยรีวิวมานะครับก็เป็นแอปนี้นะก็คือเป็นแอปที่มาจากค่ายของ Just Dish นะครับก็เป็นแอปหนึ่งที่สามารถเล่นเกมแล้วก็ได้เงินจริงนั่นเองนะวันนี้นะวันเดียวนะวันที่ 15นะผมได้รับบิลเข้ามานะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 บิลด้วยกันนะครับก็รวมทั้งหมดแล้วนะก็คือถ้าตีเป็นเงินยูโรเนาะที่ผมได้รับมาก็ประมาณ 25 ยูโรนะครับอันนี้เลยทุกคนนะอันนี้ก็คือเป็น 7 ยูโรด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็น 7 ยูโร 7 ยูโร 0.17 ยูโร 1.75 ยูโรด้วยกันนะครับแล้วก็ 1.75 ยูโรเช่นกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ 0.35 ยูโรนะถ้าตีเป็นเงินไทยน่าจะเท่ากับกี่บาทเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยวันนี้วันเดียวก็ได้รับอยู่ที่ประมาณ 25 ยูโรนะก็ประมาณ 969 บาทเนาะซึ่งขอบอกเลยว่ารายได้ส่วนนี้นะครับผมนะไม่ใช่ว่าผมทำรายได้แค่วันเดียวนะผมสะสมมาหลายวันเช่นกันนะครับกว่าจะได้ 25 ยูโรรวมทั้งหมดนะครับซึ่งแอปล่าสุดที่ผมได้ถอนไปนะครับก็คือเป็นแอปนี้เลยทุกคนนะแอปไหนเอ่ยนะก็คือเป็นแอปนี้กันนะครับ Cash Earn นะก็คือผมถอนแล้วนะแล้วก็ได้เงินจริงแล้วนะครับเพราะว่าผมได้รีวิวก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้รีวิวในส่วนการถอนเงินนั่นเองนะอันนี้เลยทุกคนนะ Cash Earn นะครับตรงนี้นะอันนี้ด้วยนะครับผมถอนไป2บิลด้วยกันนะครับตรงนี้นะ ถอนเงินจริงนะครับผม เหมือนแอปนี้ก็เหมือนกันนะคือจากค่ายนี้เหมือนกันนะผมก็คิดว่าน่าจะจ่ายเงินจริงเหมือนเดิมนะผมก็เลยโหลดแล้วก็มาสอนการสมัครสอนการหารายได้สอนการหาแต้มแล้วก็วิธีการถอนเงินจากเจ้าตัวแอปนี้กันนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปที่เป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละนะครับตรงนี้นะ โอเคนะเรารอการโหลดก่อนนะตรงนี้น่าจะโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละผมขอย้ายไปในส่วนของค่ายเดียวกันนะให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับแล้วก็กดเข้าไปทุกคนนะตรงนี้คือวิธีการสมัครของแอปนี้คือมันจะมีอยู่2ช่องทางก็คือผ่าน Facebook แล้วก็ผ่าน อีเมลของเรานั่นโดยปกตินะครับอันนี้เขาเขียนว่า Welcome เลยเหรอมันไม่เหมือนกับแอปที่ผ่านมาที่ผมเคยรีวิวนะในส่วนค่ายอันนี้เนาะ Welcome in China you will gain coin by complete mission ก็คือว่าเราจะได้รับ coin หรือรับแต้มนั่นเองนะ coin ก็คือเป็นแต้มเนาะ จากการที่เราทำภารกิจสำเร็จนั่นเองนะเหมือนอันนี้เขาว่าเกมซูก้า ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นแอปนี้กันนะครับเกมซูก้านี้นะครับก็เล่นประมาณ 15 นาทีนะก็คือ Candy Crush นั่นเองนะเล่นแอป Candy Crush นี้นะครับเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับเราได้รับอยู่ที่ประมาณ 1,200 แต้มเลยโอ้โหเยอะมากทุกคนนะ ผมกดไป up here you can see how many coin you have นะครับก็คือคุณสามารถที่จะดู coin ของคุณได้ผมก็มีอยู่ที่0 coin ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ now let's see อันนี้คือเกี่ยวกับน่าจะเป็นเกี่ยวกับเงินของเราตรงนี้นะครับ กดเข้าไปทุกคนนะครับผม แล้วก็เขาว่า when you have enough coin you can cash out the way นะครับ you like คือคุณต้องการที่จะถอนเงินผ่านอะไร ผมก็เลือกที่เป็น paypal สำหรับคนที่ต้องการที่ถอนเป็น Google Play นะก็คือเป็น Google Play อันนี้ก็เลือกได้เช่นกันนะครับ ผมขอเลือกเป็น paypal ก่อนนะ แล้วก็ get you are ready to pick your first mission ก็คือให้เรานั้นนะครับ เกี่ยวกับว่าเป็นการทำภารกิจหรือเปล่านะอันดับแรก อ้าวทำไมผมติดลบอ่ะ <laughs> ทุกคนผมติดลบนะครับ มีแต้มติดลบนะ ขอเพื่อนๆสมัครเข้ามาติดลบเหมือนผมหรือเปล่านะ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะผมของผมติดลบเฉยเลยเนาะ ก็นับให้เรามากดที่complete to register นะ ก็คือให้เราสมัครก่อนจะได้รับอยู่ที่ 1,800 แต้มด้วยกันนะครับGo นะ กด go ไปเนาะ I am เป็นผู้ชายนะครับ ก็ผู้หญิงอันนี้เนาะ ผู้ชายอันนี้นะครับ กด done ไป อายุก็ผมเขียน27 ใช่ไหมครั้งก่อน แล้วก็ done ไปนะครับ กด done ไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือ accept นะครับ ก็ให้เราเลื่อนมาแล้วก็กด accept ตรงนี้นะครับ มันจะ อันก่อนมีเครื่องหมายถูกนะ อันนี้ไม่มีนะครับ กด accept ไปนะครับ อันนี้คือให้เราเชื่อมต่อกับบัญชีนะครับ Facebook หรืออีเมลแล้วแต่เรานะครับ ผมขอเชื่อมต่อก่อนนะครับ โอเค ทุกคนนะ ผมก็ทำการกดเชื่อมต่ออีเมลเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นอีเมลเดียวกันเลยนะที่เป็นผมใช้อีเมลเดียวกันกับอีเมลของ paypal ของผมนะ มันจะโอเคกว่าเวลาเราจะถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ผมกด grant นะ เพื่อที่เราจะใช้อนุญาตใช้สิทธิ์ให้แก่เขานั่นเองก็คือเป็นการอนุญาตสิทธิ์ให้กับเขานะครับ ถ้าเราไม่กดอนุญาตสิทธิ์นี้ เราจะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปต่างๆ ที่จะไปเล่นเกมนั้นได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคผมกดตกลงก่อนเลยนะ ถูกแล้วก็กดตกลงนะ ย้อนกลับนะครับ มีโฆษณาหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่านว่าเป็นโฆษณาทุกคน โอเค เมื่อเรากดเข้ามาเนาะ มันก็จะมีเกมเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือ ภารกิจแรกของเราคือว่าเราต้องเล่นเกมนี้ก่อนนะ เราต้องดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะ มันก็สามารถจะไป unlock หรือ ปลดล็อกภารกิจต่อไปนั่นเองนะครับ โดยที่ เรานะสามารถจะไปแก้ไขตรงนี้เกี่ยวกับประวัติของเราก่อนได้เนาะผมจะไปแก้ไขก่อน ตอนนี้นะผมก็ได้รับแต้มแล้วนะ 1,800 แต้มจากเมื่อกี้ติดลบไปเพราะว่าเรายังไม่ได้สมัครสมาชิกนั่นเองนะ โอเค ผมจะไปแก้ไขประวัติส่วนตัวของผมก่อนนะตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม พอเรากดเข้ามานะครับตรงนี้คือเป็นอีเมลนะผมเบลอไปเนาะแล้วก็ให้เรากด edit profile กันนะครับ เมื่อเรากด edit profile เสร็จนะเราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เป็นเลือกรูปภาพเนาะอันนี้คือเป็นการเลือกชื่อของเรานะผมก็จะตั้งเป็นชื่อของ ANC Studio แล้วก็อัปโหลดรูปภาพของผมนั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดคำว่า done นะครับหรือตกลงนั่นเองนะโอเคตามนี้นะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เรานะได้ทำการ edit เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดที่คำว่ากากบาทได้เลยนะหรือคุณจะไป info help หรือเป็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือต่างๆ ก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ imprint เนาะอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขของเขานะครับ โอเค เราก็ไปกดตรงนี้เลยเนาะเพื่อที่จะเข้าไปที่หน้าหลักกันนะครับ ต่อมานะครับผมนะเราก็มากดที่ตรงนี้มันคืออะไรกันเนาะ กดไปนะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับประวัติการที่เราได้รับเหรียญนะว่าเราได้รับจากไหนเนาะก็ผมได้รับ 1,800 แต้มจากการที่ผมสมัครเมื่อกี้นะครับซึ่งการถอนเงินก็ให้เรานะครับมาที่เมนูที่มีชื่อว่าที่เป็นรูปเหรียญนะครับเราก็กดเข้าไปนะอันนี้คือผมคิดว่าเป็นการถอนเงินนะอาจจะมีคำว่า paypal ทุกคนเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของตรงนี้คืออะไรนะครับเราก็ลองกดได้เลยเนาะอันนี้คือหน้าหลักนั่นเองนะครับเราก็กดเข้าไปใหม่เนาะแล้วก็กดที่ว่า paypal ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่แค่ 2,000 คะแนนเองเรายังขาดอยู่ที่200คะแนนเนาะซึ่งผมบอกต้นคลิปว่าแค่เล่นแอปนะครับเราก็แค่เล่นวันเดียวเนาะเราก็จะสามารถถอนเงินได้เลยนั่นเองนะเพราะว่ามันจะมีคะแนนขั้นต่ำในการถอนมันน้อยมากเลยทีเดียวเพราะว่ามีแค่ 2,000 คะแนนตอนนี้เราก็มีอยู่ที่ 1,800 คะแนนแล้วที่เหลือเราก็ไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นตามภารกิจที่เขาบอกนั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจของเขาก่อนดีกว่าเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะไม่สามารถเลื่อนได้นะครับผมนะปกติคือเราสามารถจะเลื่อนได้ว่ามีการถอนเงิน กี่ดอลลาร์บ้างนั่นเองนะครับโอเคกดปิดไปนะครับ ทีนี้นะผมจะไปทำภารกิจลืมไปเนาะปุ่ม play ตรงนี้คืออะไรเนาะปุ่มที่เป็นเหมือนกับว่าปุ่ม play ตรงนี้คืออะไรกดเข้าไป ปุ่ม play ก็คือเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนอ๋อเขาว่าเชิญเพื่อนได้รับคนละ100แต้มด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเชิญเพื่อนได้กดเลยนะกดที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ กดไปนะครับแล้วก็เลือกที่แชร์ไปยังเพื่อนได้ตรงนี้นะครับผมนะโอเคเราเจอแล้วนะครับตรงนี้ในส่วนการเชิญเพื่อนเนาะโอเคกดย้อนกลับไปเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจในส่วนการดาวน์โหลดแอปนี้นะโอเคผมขอไปทำภารกิจก่อนเลยนะครับ เมื่อเราโหลดแอปแล้วนะครับผมนะมันก็จะให้เราไปเล่นนั่นเองนะก็คือ5นาทีนะครับก็กี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เล่นได้3ครั้งนะครับแล้วก็ได้รับประมาณ300แต้มด้วยกันเนาะ360แต้มเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะกด go ไปเดี๋ยวผมจะไม่อ่านคลิปในส่วนนี้นะครับขออภัยเนาะ โอเคทุกคนนะครับผมนะผมก็ได้ทำการนะครับเปิดเล่นเฉยๆนะเปิดเฉยๆนะแล้วก็ทำไป5นาทีนะครับแล้วก็ได้รับอยู่ที่360คะแนนแล้วก็ผมสามารถทำอีก2ครั้งนะครับผมนะแต่ว่าทีนี้ผมก็ไม่เล่นแล้วนั่นเองเพราะว่าผมไม่ใช่สไตล์นะผมไม่ชอบนะในส่วนของเกมประเภทนี้นั่นเองนะผมก็จะไปโหลดเกมนี้แทนนั่นเองนะก็คือ Play Dragon นั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้คือยอดก็คือสามารถถอนเงินได้แล้วแหละนะแต่ว่าผมยัง สามารถที่จะถอนเงินแล้วได้แล้วนั่นแหละเพราะว่าผมได้รับแต้มไปแล้วนะ591แต้มนั่นเองเนาะซึ่งอย่างที่ผมบอกนะตอนต้นคลิปว่าเรานะครับแค่โหลดแอปนี้แล้วก็เล่นเกมนะไม่ถึง1วันเนาะคุณก็สามารถถอนได้แล้วนะครับก็วิธีการถอนเงินก็ให้เรานะครับผมนะกดที่ว่า paypal ตรงนี้นะครับแล้วก็ เราสามารถถอนเงินได้เลยนะก็ให้เรากด payout นะครับ กด payout นะครับแล้วก็คำว่าให้ take photo คือให้ถ่ายรูปไปนะครับโอเคผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้ทำการนะยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Congratulations you are now verified กด Great นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ให้เรากด Payout อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการถอนเงินเนาะ เมื่อกี้คือเป็นวิธีการของการ หาเงินเอ้ยไม่ใช่หาแต้มนั่นเองนะ ก็คือเป็นการสร้างรายได้นะครับ ก็ที่เหลือเราก็ทำการใส่รหัสเอ้ยไม่ใช่ใส่อีเมล paypal ของเราเนาะแล้วก็ ทำการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการล็อกอินเข้าบัญชีของ paypal แล้วก็ตอนนี้คะแนนนะก็ทำการลบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม เราก็สามารถที่จะกดถอนได้อีกครั้งหรือเปล่าไม่สามารถแล้วนั่นเองนะครับ เราได้ถอนเงินไปแล้ว นะครับ เราก็สามารถที่จะไปดูคะแนนของเราได้นะจากตรงนี้นั่นเองเนาะว่าจะมีคะแนนนะมันถูกลบไปนั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะเห็นไหมถ้ามันเขียนว่า in progress นะครับ ก็ อยู่ในส่วนของระหว่างการถอนเงินนั่นเองนะก็เงินจะเข้ามาทุกๆเวลานะ ผมปกติผมถอนไปนะ สมมติว่าผมถอนไปตอนนี้ เงินจะเข้ามาพรุ่งนี้นะเวลาประมาณตอนเที่ยงนั่นเองนะครับเงินก็จะเข้ามาประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะลบแล้วล่ะนะเกมอันนี้เนาะ <laughs> เพราะไม่ใช่สไตล์ของผมนะ ผมจะไปโหลดเกมนี้แทนเนาะเดี๋ยวผมขอโหลดก่อน วิธีการโหลดก็กดเข้าไปทุกคนแล้วก็กด go to store นะ ผมสีชมพูนะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ อันนี้คือเป็นเกม Dragon Mobile นั่นเองนะครับใครที่ชอบเล่นเกมประเภทนี้เนาะก็แนะนำได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ แค่คุณเล่นไปแล้วก็มันก็นับเวลาไป แล้วก็มันก็จะให้คะแนนไป เพราะว่ามันจับเวลาว่าสมมติว่าเราเล่นไป1นาทีเราจะได้รับไปกี่คะแนนก็ว่ากันไปนั่นเองนะตามเงื่อนไขที่เขาได้บอกนั่นเองนะครับ โอเคนะเรารอสักครู่หนึ่งกันนะครับ เรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็ตอนนี้เขาตรวจสอบผ่านไปเนาะผมก็จะไปลบเกมตรงนี้ต่อนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว นะครับ มันไม่ใช่สายผมด้วยนะครับผม ลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เล่นเกม Dragon เนาะวิธีการเล่นเกมนะเราก็ไม่ต้องเข้าแอปตรงๆนะ เราไปที่แอป นี้ก่อนนะ เข้าไปในแอปนี้ก่อนทุกคนนะ จากนั้นก็ทำยังไงต่อทุกคนแล้วก็เลือกนะ อันนี้เลยทุกคนนะ เลือกอันนี้เลยทุกคนนะ เลือกเข้าไปนะ ก็กด go ไปเขาว่าเราสามารถเล่นได้นะครับผมนะ1นาทีจะได้รับประมาณ 2 เหรียญด้วยกันนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อกับเกมนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ให้เรากดขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็อนุญาตไปนะเพราะว่าเขาต้องการเข้าถึงรูปภาพเนาะ โอเคนะก็ประมาณนั้นเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะผมได้เล่นเกมแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ 391 คะแนนด้วยกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมเล่นเกมนี้ไปน่าจะได้รับกี่คะแนนกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะเมื่อกี้คือผมเล่นไปแล้วก็มันค้างเนาะผมก็เลยคิดว่าปิดก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้คือเครื่องมันร้อนนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะจบแอปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดนะครับว่าใครน่าสนใจนะที่จะเล่นแอปนะครับฟรีๆนะในการเล่นเกม แล้วก็เป็นตัวเชื่อมดีกว่าเนาะคือผมคิดว่าแอปนี้คือเป็นตัวเชื่อมระหว่าง เกมแอปนี้กับเกมอีกเกมหนึ่งนั่นเองเนาะก็คือเราไปเล่นเกมไปแล้วก็ได้รับคะแนนเนาะเราเล่นเกมไปแล้วก็สะสมเวลาใช่ไหมสมมติว่า1นาทีได้รับอยู่ที่ 10 คะแนนก็คะแนนตรงนี้ก็จะมาเข้าในแอปนี้นั่นเองเนาะก็นำคะแนนที่อยู่ในแอปนี้ไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ paypal นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นหลักการของเขาเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจที่จะหาเงินจากการเล่นเกมแบบนี้นะครับที่จ่ายเงินจริงไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมนะผมแนะนำเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะในส่วนของเงินถ้ามันเข้ามาพรุ่งนี้นะถ้าเงินเข้ามาพรุ่งนี้ผมจะแจ้งทางโพสต์ของแอปของ YouTube ของผมนะครับโอเค ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ